เคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมแต่งบ้านนั่นเองที่เรียก ชื่อโอ้ยทุยชื่อจริงๆของมันนะคือ House Flipper หรือเปล่าอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกก็ขอโทษกันด้วยนะทุกคน เราจะเข้าเกมไปเลย สภาพบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราดิ มันก็แค่ห้องชั่วคราวตอนนี้เรากำลังเก็บ ตังค์อยู่นะ ตอนนี้ตังค์เราอยู่ที่ 38,000ทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรา วันนี้เราจะมารับ quest เอาโอ้โห วันนี้เราจะมารับ quest กันอีกสัก quest นะทุกคน มีเมลมา3เมลทุกคน โอเค อันนี้นี่เราไม่รู้ว่าต้องทำไงจริงๆนะ งั้นเรากด อันนี้เลยก็แล้วกัน ว้าว เราต้องมาทำอะไรอ่ะ โอเค เขาให้เรามาทำอะไรนะทุกคน มาทุบผนังบ้านใช่ปะ ทุบเนี่ย ให้ออกให้ หรือเปล่า โอเคทุกคน สิ่งที่เราต้องมาทำคือ ใช่ห้องนี้ปะอ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ มาทุบเนี่ยกำแพงนี้ออกนะทุกคน ซึ่งเป็นห้อง มันเป็นห้องอะไรวะ ห้องเล็กเดียวห้องน้ำไม่น่าใช่มั้ง ห้องน้ำมันน่าจะอยู่ที่ ห้อง อะไรเนี่ย โหทุกคน โอ้ มีชั้นใต้ดินด้วยนะทุกคน แต่ไม่มีอะไรให้เราทำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มีปลั๊กให้เราซ่อมมันแน่ โห เกือบขึ้นไปแล้ว โอเค เรานี่เก่งเนาะ เล่นเกมนี้นี่รู้สึกว่า เป็นแม่งทุกอย่างอะทุกคน เขาให้ทำอะไรก็ทำนะทุกคน เส้นสีน้ำตาลนี่รู้สึกว่าเราต้องลงอันสุดท้ายนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่อันตรายใช่ปะ ว่าไม่ใช่หรอไม่รู้นะทุกคน ไปดูช่องอื่นมาเขาก็ ว่ามางี้ โอเค ปลั๊กใหม่ เสร็จแล้วนะห้องนี้ โอเค มีอะไรปะ โอ้ บ้านนี้มีห้องใต้ดิน ดีนะทุกคน ดีดี เอาแล้วไม่มีห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำอยู่นี่วะ อ๋อ ห้องน้ำอยู่นี่ โอ้ ดูห้องน้ำเขาดิ ยอด เดี๋ยวเราขอถ่ายรูป ตรงนี้ไว้ก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน โหกล้องยังชัดทุกคน ถ่ายไว้ ถ่ายยังวะ โอเคถ่ายแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำ กด E โอเค ถ่ายตรงนี้ไว้ด้วย โอเค เขาให้เรามาทุบตรงนี้นะ โอ้มี เขาเพิ่มมาให้เรา3อย่างเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้ใช่คนปะใช่ทุกคน งั้นเราก็ทุบเลย โอ้โห เอาไม่ถึง รู้สึกว่าจะนานหน่อยนะทุกคน ใจเย็นใจเย็นทุกคน เราต้องใจเย็น เอามันเลยจะเสร็จเนี่ยทุบช้าขนาดนี้นะมันเป็น อิฐนะทุกคน ก็ไม่ใช่ อะไรที่แบบว่า ง่ายๆ โอ้เหมือนเขาจะทำแบบ ตอนแรกลูกเขายัง บอแบะเบโบ เบโบ แต่ตอนนี้ลูกเขาโตขึ้นแล้วเขาก็เลยแบบ อยากได้ห้องกว้างขึ้นก็เลยทุบห้องเก็บของนี้ออกแล้วก็ ทำเป็นห้องให้ลูกของเขาเลยนะทุกคน โอ้ เอาแล้วมัน ทุบไม่ได้อะทุกคน โอเค ไปทุบยาวๆจ้างานนี้ ทุบยาวๆจ้า ทอเทพเจ้าสายฟ้านั่นมันคนละเรื่องกันละ ค้อนเราไม่เห็นมีประสิทธิภาพเลยฮัลโหลไม่มีอะไรให้เราอัพเลยเหรอ อัพค้อนที่มันโอเคกว่านี้ ระวังนะทุกคนระวังจะไปทุบวันนี้นะทุบผิดอันนี้ซวยเลยนะทุกคน โอเคไฟ นี่เราย้ายได้ปะน่าจะได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายอยู่กลางห้องเลยจะโอเคปะ เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนะ โอเคมีของให้เราอัพนะทุกคน ไม่รู้นะว่ามันว่ายังไงเราอัพอันแรกก่อนจำไว้ถ้าเราอัพอันแรกถ้ามีครั้งเราต้องอัพอันสองเราจะไล่ไปแบบนี้ โอ้ อันแรกเราว่ามันน่าจะเป็นการทุบเร็วขึ้นนะทุกคน โอเค เราทุบเสร็จแล้วส่วนเศษของมันนะมันจะหายไปโดยอัตโนมัติเลยนะทุกคนเราไม่ต้องไป เก็บมันให้มันเสียเวลาเพราะว่าเราทุบนี่มันก็เสียเวลามาเยอะแล้วนะทุกคน ฝึกไว้เพื่ออนาคตเราจะไปเป็นวิศวกรหรือวิศวกรรมทุกคน แม่งเอ้ยโง่แม่งทุกเรื่องเราเนี่ย เสร็จยัง เคเรียบร้อย เราจะต้องมากั้นระหว่างห้องของแม่แล้วก็ห้องของลูกนะใช่ปะ ถ้าใช่อยู่แหละ เปิดไฟตรงไหนอะฮัลโหล โอ้ ช่างเหอะช่างเหอะ ตรงนี้ปะ โอเค เสียตังค์ด้วยนะทุกคน กด E เพื่อวางอ้าว what อ๋อเราต้องกดเมาส์ค้างนะคลิก ซ้ายค้าง ซึ่งมันก็ใช้เวลาอีกโอ้โห ระวังตรงปะเนี่ย น่าจะตรงอยู่เลยเนาะ ทำไมมันใช้เวลานานขนาดนี้โอ้โหช้ามากทุกคน เอาแบบปึ๊ดๆเลยไม่ได้เหรอปึ๊ดๆเลยอะ โรงเรียนใครเรียนออนไลน์บ้างทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยรู้สึกยังไงกับการเรียนออนไลน์บ้างมันสบายกว่าเรียนห้องเรียนไหมแต่สำหรับฝนนะเรียนในห้องเรียนโอเคกว่าเยอะเลยได้ไปเจอเพื่อนแล้วก็ได้เล่นมุกกับครูทำอะไรหลายอย่างที่มันทำให้เรายิ้มได้อยู่บ้านนั้นโคตรน่าเบื่อเลยทุกคน ไม่ได้เหรอ คงได้ดิโอเค โอเคเสร็จแล้วทุกคน อ่ะฮะ ตรงนี้ ไว้นี่ก่อน ขอให้เรามาเปลี่ยน ที่นอนให้ลูกเขาเลยนะ เพราะว่าลูกเขาโตแล้ว พักเสียป่ะตรงนี้นะ ใช่นะทุกคน โอเค เรื่องของกำแพงเหรอ เอาอันแรกเลย เราจะเริ่มจากอันแรกทุกอย่างนะทุกคน ที่นอนอยู่ตรงไหนวะ โอเค เสียเวลากันหาอีกแล้ว ตรงนี้ปะ น่าใช่ทุกคน ตรงนี้ปะ
2,000 years later.
อ๋อ นี่ไง นี่ไงทุกคน ใช่ปะ โห เราก็หาตั้งนาน ซึ่งลูกเขาก็เป็นลูกคนเดียว น่าจะนอนคนเดียวแหละ อ๋อ นี่ปะ ลองอันนี้ดีกว่า สีดำแล้วตรงนี้เป็น ชมพู นี่ปะ สบายตาดีนะทุกคน โอเค แล้วอยากไม่อยู่ตรงกลางแต่มัน แบบ ขยับไม่ได้อะทุกคน ช่างแม่ง อยู่งี้แหละ ไม่ต้องตรงกับมันนี่ไม่ใช่ห้องเรานะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็ เอาไว้ข้างๆนี้แล้วกัน นี่ โอเค ทาสีหน่อยไหม ทาสีหน่อยนะทุกคน เป็นสีอะไรดี สีชมพูปะ เดี๋ยวเราดูห้อง เป็นสีขาวแล้วก็ เอาเป็นสีขาวเลยแล้วกันนะ ใช่สีขาวนี่ แป๊บ ไขก่อน ไขก่อน นี่ว่าสีขาวนะ เมื่อกี้ไม่ใช่สีขาวหรอ ออกเถอะ What?
น่าจะใช่อันนี้เลยทุกคน ทำไมใน quest เขาไม่เพิ่มให้เราอะแบบ โอ้ย สีขาวสีขาว สีขาวจ้าสีขาวจ้า น่าจะนี่แหละมั้งดูขาวสุดแล้วนะ ถ้าไม่ใช่ก็ช่างแม่ง ตอนนี้เราสามารถส่ง quest ได้แล้ว เราไม่งอ ตอนนี้เราได้ตังค์มา3,000 กว่า เขาขึ้นมานิดนึง โอเค โอ้เกะกะว่ะตัวเด็กเนี่ย โอเค ตรงนี้ได้ปะ ทาแม่งได้หมดเลยเนาะ <gasps> ทุบยังไงเนี่ยฝน โอเค ไม่มี แบบให้เรา เปิดห้องอันนี้ย้ายไปอีกฝั่ง โอเค เนี่ยเขาไม่เพิ่มให้เราเลยนะ อยากได้ 100% นะทุกคน เออ ปั๊บปั๊บ ไหนวะ ปืน ไหนวะ โอ้เสียดายเกมนี้พิมพ์แบบภาษาไทยไม่ได้นะทุกคน นี่ไง สวิตช์28 14เอาแบบ14แล้วกันเนาะ เด็กก็ประมาณนี้เลยเนาะ กด E K สว่างนะ ก็มีแค่นี้เนาะทุกคน แต่ทำไมคุยเรายังไม่เสร็จอ่ะ งง โอเคช่างมันเราจะทำกันส่ง quest แล้วนะทุกคน วาย ไปแล้วไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวทุกคน เปิดไฟแป๊บ เปิดประตูเลยกดผี นี่ทุกคนเราต้องมาซ่าอะไรมาซ่อมปลั๊กให้เราตรงนี้นะก็ว่าทำไม มันไม่ 100% เกือบ พลาดไปแล้ว โอเค อย่าลืมนะใส่สีน้ำตาลใส่สีน้ำตาล เพราะว่าเล่น เคยไปเล่นนอกรอบนะทุกคนแล้วใส่สีน้ำตาลอันแรกอะมัน ไม่ไปต่อยแล้วนะค้างอยู่อย่างนั้น 100%ไหมเรามาดูโอเคตอนนี้ 100% แล้ว ยอนไม่ปิดไฟนะเปิดไฟไว้แหละ ดีแล้วโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วกลับบ้านแล้วตอนนี้เราได้ตังมา 3,000 กว่านะทุกคน กลับบ้าน โอเคสำหรับเกมนี้ก็เล่นเพียงเท่านี้นะเพราะว่า เราคิดว่ามัน ใช้เวลามากด้วยเกมนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย